สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายนวนมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายนวนจะพามาเฮ็ด
Simit poğaça yapıyoruz.
Simit Poğaça yapıyor.
Un var,
มีแป้งสาลีอเนกประสงค์จ้า
su var,
น้ำเปล่าจ้า
süt var,
นมสดจ้า
sıvı yağ var,
น้ำมันค่ะ
tereyağı var,
เนย
maya var,
ยีสต์
yumurta var,
ไข่จ้า
tuz var,
เกลือค่ะ
şeker var.
จ้า มีน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ เริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เอาเทลง ใส่ลงไปเลยค่ะ ยีสต์เด้อค่ะเด้อ โอ้ นั่นโกย สุดโกย อือฮึ โอ้ย ผู้ซอยเพิ่นก็ได้ นมเทลงไปเลยเด้อจ้าเด้อ คนจ้าคน เอาน้ำจ้า น้ำ น้ำลงไปจ้า เออ สมปูสมปุยเนาะ เอา น้ำตาลค่ะ น้ำตาล Şeker จ้า Şeker น้ำมันจ้า ไอ evet เอาลงไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ซอย ไข่ Yumurta canım, yumurta, evet. อือฮะ ไข่เด้อค่ะเด้อ โปะ ใส่ลงไป เอา กาบมันจะใส่ลงไปเด้ออ้ายเด้อ เอา คน เลยส่วนน่ะ อุ่นเด้อ อ่ะ ทยอยใส่ลงมาเด้อ Yavaş yavaş มือกะล้างเลยเด้อค่ะเด้อ มือนี่ล่ะ ทยอย Yavaş yavaş อ่ะ อย่าว่าเด้อ เทลงมาผัวเอ้ย นะ พ่อใหญ่จอยเอ้ย ได้มือผู้ซอยคักพ่อแม่พี่น้อง สิได้กินบ่เนาะ อ่ะ Bir daha เทลง อ่าฮะ อ่าฮะ เทลงอ้าย เทลง Bir daha เอาลงมาอ้าย อ่ะ อ่ะ Tamam, bekle. อือฮึ มา อันนี้ผสมตามใจผู้ซอยเด้อค่ะเด้อ <laughs> มา แวด แวดจน อือฮึ โอ้โห <laughs> โอ้ย ลืมเกลือ เอา เทลง เทลง ประจำยายนวลน่ะ ฮะ <laughs> Tamam canım. อ่ะ นวดด้วยจ้า นวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจ้าแป้งก็ค่อยๆลงไป เนาะ แป้งก็เต้นออกจากซ้ำเนาะค่ะเนาะ นวดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะบ่มีเครื่องก็เฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อใส่มือนี่แหละเฮ็ดง่ายๆค่ะ บ่ได้เฮ็ดยาก นี่นวดจะนวดพื้นนี่ล่ะเสร็จแล้วเด้อค่ะพื้นเด้อพื้นสะอาดแล้วเด้อนี่นะคะลงไปเลย มือก็ล้างแล้วเด้อจ้ะเด้อนวดไปเรื่อยๆเด้อจ้า นวดไปเรื่อยๆ ยายนวลก็หาเฮ็ดใหม่คือกันละจ้ะ นะจ๊ะเนาะวันนี้ยายนวลก็สิพักไว้ประมาณชั่วโมงนึงนี่เด้อค่ะเด้อ พักไว้ยายนวลสิไปหาแนวมาปิดไว้ นี่ละจ้ะยายนวลก็สิปิดไว้นี่ละชั่วโมงนึง ถึงชั่วโมงแล้วเราจะมาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะ หลังจากที่ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะ1 ชั่วโมง แป้งก็สิ จังเนี่ย บ่ติดค่ะ แป้งนุ่มแป้งนิ่มจ้ะ บ่ติดมือ ก็เอาค่ะ มักใหญ่ก็เฮ็ดใหญ่เด้อค่ะเด้อ มักน้อยก็เฮ็ดน้อย เฮาเฮ็ดกินบ่ต้องไปซีเรียสมันว่าอันใดอันน้อยอันใหญ่เนาะค่ะเนาะ มาจ้า มาปั้นแป้งกับยายนวน นี่ล่ะมาปั้นขนมนี่ล่ะค่ะอยากกินกะเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ยายนวลสิพักแป้งไว้อีก15นาทีเด้อค่ะเด้อปิดไว้พักไว้ ผ่านไป15นาทีเนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็ อันนี้ยีสต์เด้อค่ะเด้อผู้ใดมีก็ใส่ผู้ใดบ่มีก็ บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะเด้อมาจ้า
Bir yolun vardır görünmez.
มาปั้นแป้งกับยายนวล นี่ล่ะมาปั้นขนมนี่ล่ะค่ะอยากกินกะเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ยายนวลสิพักแป้งไว้อีก15นาทีเด้อค่ะเด้อปิดไว้พักไว้ ผ่านไป15นาทีเนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็ อันนี้ยีสต์เด้อค่ะเด้อผู้ใดมีก็ใส่ผู้ใดบ่มีก็ บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ อือฮึ อะไร มันหยังพ่อใหญ่จ่อยอะ ผู้ใดมีก็ใส่ผู้ใดบ่มีก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะยีสต์เด้อ กินกับน้ำชากาแฟเนาะค่ะเนาะ
Güzel geldi.
ยังไม่ถึงกัน จากที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็สิมาคลุกงากันค่ะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมองุ่นเด้อค่ะเด้อ น้ำเชื่อมองุ่นใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะเด้อค่ะ ใส่น้ำลงไปจ้ะ ประมาณ5ช้อนโต๊ะนี่แหละ นี่งาค่ะ งากับประมาณ100กรัมเด้อค่ะเด้อ โอ้ยยายนวลไปเปลี่ยนซ้ำก่อนมัน ยายนวลเปลี่ยน นี่เด้อค่ะ เอาลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เอาไปคลุกงาเลยค่ะ ที่จริงก็คลุกมาตัวเลยแต่ว่ายายนวลคือสิบ่คลุกนี่คลุกครึ่งนึง นี่ค่ะเอาลงไปนี่เลยนี่คลุกงา งาบางคนก็คั่วเด้อค่ะบางคนก็บ่ได้คั่วยายนวลบ่ได้คั่วเด้อ ถ้าคั่วมันก็สิหอมไปอีกแบบนึง นี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะขนมปังตุรกี ขนมปังหรือว่า simit ยายนวลก็เอิ้นบ่อยากถือดอกสำเนียงบ่ได้ค่ะ อยู่โดนซื่อๆค่ะ นี่เด้อค่ะ ใส่มีดกรีด วันนี้ยายนวนก็สิเอาไปเข้าเตาอบเนาะค่ะ เข้าเตาอบ190ประมาณ25นาทีเนาะค่ะเนาะ เข้าเตาอบไปเด้อค่ะเด้อ
Senin uçak bilet numarası 80.
Salataya tuz koymadın değil mi?
Koymadım canım.
Yeter yeter. Normal insanın şey tuz alması 6 gram.
Aa,
6 gram mı baba? Babam.
Bir günde normalde 6 gram da almak lazım.
6 gram mı?
Daha fazlası zararlı.
6 gram mı? Su mu? Şey tuz mu?
Evet.
Tuz sen de çok iyi mi?
Ben mi?
Yok ben canım.
Ne tuz koymasın. <laughs> 6 gram çünkü.
ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ25นาทีกะมาแล้วค่ะโอ้ยฮ้อนฮ้อนค่ะฮ้อนร้อนร้อนจ้าหอมหอมค่ะ
Sabahın tadı uyandın mı?
หอมค่ะหอม ฮ้อนจ้ะ มาจ้ากินนำกันเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มายีส อุ้ยฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง
Sayısal ama bütün dersleri görüyor. Sözel de görüyor, müzik de görüyor, sayısal da görüyor.
นุ่มๆหอมๆค่ะ
Felsefe var mı?
Var var.
Ha?
Var. İstemesen de.
Edebiyat?
O da var.
มาจ้ากินนำกัน น้ำชากาแฟพร้อม มาจ้า มื้อนี้ก็เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะ ยายนวนก็สวัสดีค่ะ